สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับมาเอเจตาพารวยเนาะค่ะ มีแต่จะเอ่ยว่ามาดามคำนวณเนาะค่ะ เพราะว่าเอาแนวทางของเพิ่นมาลงอีกแล้วเดลาวมื้อนี้ ก็เลยจะอัน ไหลไปหาแต่มาดามคำนวณเนาะแนวทางของเพิ่นเด้อค่ะมื้อนี้มาดามคำนวณ บวกกับเจตาพารวยเนาะ นำหลังเพิ่นมาค่ะพี่น้อง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะมาดามคำนวณเพิ่นก็ ดังอยู่แล้วเนาะค่ะเลขเพิ่นย่างดี ดังปังอยู่แล้วมาดามคำนวณ มื้อแลงลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งเด้อค่ะ รัฐบาลไทยก็ลงของเพิ่นไปแล้วเนาะไปติดตามแนวทางของเพิ่นค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางของ มาดามคำนวณเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ออกมือนี้เด้อค่ะลาวพัฒนา วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะ จังไดก็ขอขอบคุณมาดามคำนวณหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ เลขมาดามของเพิ่นวันที่สามสิบ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องธรรมดาเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน กำลังใจดีอยู่แล้วเนาะค่ะ ของมาดามคำนวณ กับทางช่องเจตาเนาะไปต่อตามใหม่มือใหม่วันที่หนึ่งค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของมาดามคำนวณเนาะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเนาะมือนี้ ได้มาแล้วค่ะพี่น้อง มาดามคำนวณ ลาวพัฒนา วิ่งลูดของมือนี้เด้อค่ะ เจ็ดกับศูนย์ สองตัวหกหาง สามเจ็ดสะ สามเจ็ดว่าสันพี่น้องพอเว้าปั๊บ อัน กลับหลังปั๊บโลดเนาะโอ้ยอย่าถืออย่าซ่าเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ซีเรียสกันเนาะเอาฟ้าเว้าแน่ว่าติ สองตัวหกหางค่ะเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะค่ะ เบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ด กับศูนย์ศูนย์ค่ะ สองตัวตัวเน้นตัวเจาะของมาดามเพิ่นเด้อค่ะเจ็ดสามเจ็ดห้าศูนย์สามศูนย์ห้าเนาะ ตัววิ่งตัวลูด ของเพิ่นก็พลาดยากอยู่เด้อค่ะของมาดาม หลุดไปกับบ่โดนค่ะกลับมา กลับมาดังเพียงปังคือเก่าละมาดามคำนวณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามกันมาเป็นเวลายาวนานเนาะของมาดามคำนวณ สามตัวค่ะสามตัวมาเบิ่ง เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ค่ะ ตัวเน้นสามตัวเพิ่นก็ เจ็ดศูนย์สามเด้อค่ะกับ เจ็ดศูนย์ห้าเนาะ ของมาดามคำนวณมื้อนี้เด้อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ ทางช่องเจตาพารวยกัน ไปไหมค่ะ มื้อแลงมันๆดังๆปังๆกันเนาะ มาดามคำนวณเพิ่นสิพาไปเที่ยวลาวดอกมื้อแลง อย่าพลาดกันเนาะค่ะ แคปหน้าจอบ่ซั้นก็เขียนไว้เนาะ ตามไปต่อค่ะ ไปอีก อันนี้จะเป็นของเจตาพารวยค่ะ ของเจตาแถมถ่ายมานำ แถมมาเบิงสูตรใหม่กันค่ะ สูตรคำนวณของเจตาพารวย สูตรของทางช่องเองเนาะค่ะเนาะ วิ่งรูดของเจก็จะมีห้ากับสามค่ะ สองตัวหกหาง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง เบิ้ลก็จะมีห้าห้ากับสามสามค่ะ สามตัวสี่หาง ห้าสามศูนย์ ห้าสามหนึ่ง ห้าสามสอง ห้าห้าศูนย์ค่ะ มือแรงลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของเจตาได้ลงรัฐบาลไทยไปแล้วค่ะ ถึงของมาดามคำนวณเนาะ มือนี้วันที่หนึ่ง จากบ่ายสี่โมงไปฮอดสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ หมานอย่างเดียวเนาะ รัฐบาลไทย รัฐบาลลาวเนาะพี่น้อง ออกพร้อมกันมือนี้ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงเฮงปังปังเนาะค่ะ พิจารณาของเจตาพารวยไปนำในเด้อค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำเนี่ย ซิมซิมเบิ่งเนาะพี่น้อง จอบจอบมองมองเบิ่งจักหน่อยก็มีแห้งใจแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาเป็นเพื่อแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกคนที่เข้ามารับฟังมาเป็นกำลังแรงใจให้เนาะ คลิปนี้ก็ขอพี่น้องโชคดีกันเด้อค่ะ โชคดีทั้งสองรอบ รอบบ่าย รอบสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ให้โชคดีมีชัย มีความสุขกัน ไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่